สวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซนะคะ แล้วก็ชาว Socialcam นะคะ วันนี้ไม่มีอะไรทำมาอัพเฟซเล่นนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ไม่รู้ว่าจะไปไหนเล่นเฟซก็เบื่อแล้ว ก็เลยมาอัพโซเชียลเล่นนะคะ แวะมาทักทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ เพราะว่าบรรยากาศรอบๆนี่ คือว่า ร้อนมาก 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 แดดส่อง บ้านก็ไม่น่าอยู่ เพราะว่าอากาศมันร้อนตับแตก ไส้แตก ร้อนตับแตกนะคะ ก็แวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สงกรานต์เจอกันนะคะ แต่ว่าคงไม่สนุกหรอกค่ะ สงกรานต์ เพราะว่าเล่นน้ำ ห้ามนำถังถังน้ำขึ้นรถ ปะแป้งก็ไม่ได้ เปิดเพลงเสียงดังก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วมันจะไปสนุกยังไง สงกรานต์ไปว่ายน้ำ บ๊ายบาย ไปละ จุ๊บจุ๊บ